สวัสดีค่ะ วันนี้มดนะคะก็ไปซื้อขนมมานะคะ เป็นขนมครกใบเตยนะคะ อันนี้ของที่สยามสแควร์นี่เองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหน้าตาของขนมจะบอกว่าน่ากินมากๆเลย นี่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 ขนมเขียวสยามนะคะ แล้วก็รสชาติไม่ต้องพูดถึงเลย อร่อยแน่นอน หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ ก็นะคะ วันนี้ก็จบการกินขนมครกใบเตยเนาะของสยามสแควร์เนาะ ตัวนี้เพื่อนๆก็แวะไปซื้อกันได้นะคะ มีหลายจุดในสยามเหมือนกัน บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ ว่าคราวหน้ามดจะกินอะไรให้ชมกัน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ